ภูมิน่าจะขึ้น
กับชุมชนนะครับ
วันนี้นะคะก็มีท่านนายอำเภอ
ยินดีต้อนรับนะครับ
มีผอเนก ด้วยนะคะ
ครับดูแลสุขภาพนะครับทุกคนนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับนะครับ
พี่น้องนะ
ครับ
นะคะ
นะลูกนะโอเค
นะคะวันนี้ท่านนายอำเภอ สาธารณ
ในเรื่องของการที่จะให้พี่น้องในชุมชนเก้าเส้งจะอยู่ต่อหรือไม่นั้นนะครับตอนนี้ทาง คุณหมอนะครับ ได้มา เจาะเลือดนะครับเพื่อหาภูมิ ภูมิคุ้มกันหมู่นะครับภูมิต้านทานหมู่ที่พี่น้องได้อยู่รวมกันตั้งแต่ต้นนะครับตอนนี้ก็ ต้องรอผลนะครับรอผลถ้าผล ของเลือดเนี่ยนะครับผลของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ใน บาซอแห่งนี้นะครับมีภูมิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่เจาะไปเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ ทำมาหากินหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างปกตินะครับ ตอนนี้เราก็ยังป้องกันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้อง ประชาชนที่ ไม่ได้รับเชื้อเนี่ยนะครับไปไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับตอนนี้ทุกคนก็เดินทางกลับเข้ามานะครับวันนี้ก็ห้าสิบเจ็ดคนนะครับ ก็ก็ยังต้องกักตัวนะครับอยู่ที่บ้านนะครับดูแลต่ออีกอย่างน้อยก็สิบสี่วันนะครับเพื่อให้ มีความมั่นใจนะครับว่า ร่างกายหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของของของร่างกายเนี่ยนะครับก็เป็นปกตินะครับ